ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับ ช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดี แทค นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต ดี แทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าและก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งาน ได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดี แทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน สองสองหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับ เน็ต ดี แทค ตัวที่สองนะครับรหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่สองกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดสี่สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่สามนะครับ รหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่สามกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน สองศูนย์สี่สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่สี่นะครับ รหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่ห้านะครับ รหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่ห้านะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองสองหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่หกนะครับ รหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่หกกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน ห้าศูนย์สองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับเน็ต ดี แทค ตัวที่เจ็ดนะครับ รหัสเน็ต ดี แทค ตัวที่เจ็ดกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดห้าแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับก็อาจจะ อาจจะใช้ได้บางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดนะครับที่สามารถใช้ใช้งานได้นะครับ